ทักษะมือขวานะครับเป็นทักษะที่สำคัญมากๆนะครับมันส่งผลต่อเสียงกีตาร์ที่ไพเราะ มีพลังก็มาจากทักษะการดีดมือขวานะครับ นะดังนั้นคือทักษะมือขวาเนี่ยคือคุณจะต้องมีกายภาพมือขวาที่ดีมากๆนะครับคือจริงๆมันสำคัญทั้งสองมือนะครับนะแต่ความไพเราะ เสียงที่หนักแน่นนะครับมันจะมาจากทักษะมือขวาเป็นส่วนมากนะครับ วิธีการฝึกทักษะมือขวาให้ชำนาญให้มีพลังนะครับเราจะต้องฝึกดีดสลับมือขวา 1 2 3 4 นับ 1 2 3 4 ให้ได้ คือเราจะฝึกคาเบต2ชั้นหรือ4พยางค์นะครับ 1 2 3 4 แล้วตัว 1 คุณจะต้องวนกลับมาดิดลงให้ได้เท้าตกเลข 1 1 2 3 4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  ฝึกแบบนี้นะครับเอาโน้ตเดียวเลยให้มือขวามันชำนาญนะครับ ไล่เป็นโครมาติกมาเลยทีละนิ้วนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4เวลาเล่นเพลงร็อกทักษะมือขวาเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ฝึกทีละนิ้วไป 1 2 3 4 1 2 3 4 ทุกนิ้วเนี่ย ตกเลข1หมดเลยนะครับ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 มือซ้ายคือห้ามยกเวลาเราเล่นนิ้วกลางเนี่ยนิ้วชี้ห้ามยกเวลาเราเล่นนิ้วนางนิ้วทั้งสองเนี่ยก็ห้ามยกนิ้วก้อย นิ้วเนี่ยที่เหลือก็ห้ามยกคือต้องแช่ไว้เลยถ้าเล่นนิ้วก้อยนะครับ ชี้กลาง นาง ก้อย ข้อเท้า1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เท้าเราเคาะเร็วขึ้นเรื่อยๆตัว1แต่ละนิ้วตกพร้อมเท้าให้มันได้นะตัวเลข1นะครับ1 2 3 4พยายามเน้นแอตแทกตัว1 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4นะแล้วก็ฝึกสาย5ไปด้วย การฝึกเนี่ยมันส่งผลต่อทักษะความสัมพันธ์มือซ้ายมือขวานะครับแล้วก็มือขวาคุณจะมีพลังในการดีดมากๆ